ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันสักครู่นะครับ ดูนะครับ Tom is verb to be as old as นะครับ ตัว old เนี่ยเป็น adjective adjective คืออะไร ตัวที่ครูบอกไปแล้วนะครับว่าไอ้สูงต่ำดำขาวอ้วนเตี้ย อะไรพวกนี้ครับที่บอกลักษณะครับนะจะเป็นคำ adjective นะครับ แต่มันมี as เข้ามาเนี่ยครับ เป็นการบอกเท่ากับนะครับนะทำไมครับ ทอมเนี่ยมีอายุเท่ากับ his girlfriend นะครับ his girlfriend นะมีอายุเท่ากับแฟนของเขานั่นเองนะครับหาต่อไปนะครับ comparative นะครับ หรือที่เราเรียกว่าขั้นกว่านะครับ ขั้นกว่านะ มันจะมีสองแบบสามแบบนะครับ แบบธรรมดา หรือไว้เปรียบเทียบเท่ากับนะครับ อันนี้นักเรียนจำดีๆนะ แบบที่สองแบบเปรียบเทียบระหว่างสองคนสองสิ่งสองอย่างนะครับ คือแบบ comparative นะครับ เปรียบเทียบระหว่างสองนะครับ โครงสร้างประโยคก็คือประธานนะครับ ตามด้วย verb to be ตามด้วยตัว comparative adjective ก็คือคำที่เราจะเปรียบเทียบ แล้วตามด้วย than อาจจะมีกรรมเข้ามานะครับ ถ้าพูดอย่างนี้นักเรียนยังงงอยู่นะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ the elephant นะครับ ช้างอ่ะ ช้างอ่ะ the elephant เป็นประธานใช่ไหมครับ the elephant is เป็นอะไรครับ verb to be นะครับ is เป็น verb to be big เรารู้ว่าครับ big แปลว่าใหญ่ทำไมมันต้องเบิ้ลตัว G ครับ เพราะว่ามันมีกฎอยู่ว่าถ้าสระนะครับ อยู่หน้าพยัญชนะนะครับ สระพยางค์เดียวใช่ไหมครับ big พยางค์เดียวนะครับ big พยางค์เดียว สระอยู่หน้าพยัญชนะนะครับ I เนี่ยครับ มันอยู่หน้าตัว G ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเบิ้ลตัวสุดท้ายที่เป็นตัวพยัญชนะ เข้าไปอีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วให้เติม er เข้าไปนะ ยกตัวอย่างเช่น big เนี่ย big เนี่ย เติมตัว g เข้าไปอีกตัวหนึ่ง แล้วตามด้วย er หรือคำอื่น ยกตัวอย่างเช่น run นะครับ เห็นไหม U เป็นพยัญชนะนะครับ U เป็นพยัญชนะนะครับ มีตัว N ตามหลังพยัญชนะนะ แต่นี้เป็นคำกริยานะครับ เติม n ไปอีกตัวแบบนี้นะครับ ที่เราเคยเห็นกันอะ running running อะใช่ไหม step การเติมนะครับ เติม ing อันเนี้ยเดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ โครงสร้างประโยคนะครับ The elephant เป็นประธาน is เป็นคำ verb to be bigger เนี่ยครับ bigger เป็น comparative adjective หรือตัวเปรียบเทียบว่ากว่าขั้นกว่านะครับ แล้วตามด้วย than than นะครับ the cow ประโยคนี้แปลว่าอะไรครับ ช้าง ตัวใหญ่กว่านะครับ than แปลว่ากว่านะครับ วัวนะครับ The elephant is bigger than a cow นะครับ ช้างตัวใหญ่กว่าวัว นี่คือการเปรียบเทียบระหว่างช้างกับวัวใช่ไหมครับ มันมีอยู่แค่2ตัวใช่ไหมครับ แล้วมากไปกว่านั้น คุณสังเกตดูนักเรียนใช้ยังผิดอยู่นะครับ เพราะว่าอะไร การใช้ more กับไม่ใช้ more ครูบอกว่าถ้าไม่ใช้ more เราจะเน้นก่อนเลยครับ การจะเติม er ธรรมดาเนี่ย เราให้นับพยางค์ครับคำศัพท์มี1หรือ2พยางค์นะครับ ให้เติม er ได้เลย ยกเว้นคำคำนั้นจะมีตัว y อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้ามีตัว y อยู่ข้างหลังให้ตัด y นะครับ ดูตัวนี้นะ dirty นะครับ ให้ตัด y ออก แล้วเติม i e r เข้ามาได้เลยครับ ยกตัวอย่างคำนี้นะครับ dirty dirty เป็น dirtier นะครับ d I R T ตัด y ทิ้งเติม I E R นะครับ dirtier นะครับ หรือ easy นะครับ easy แปลว่าง่าย ตัด y ออก แล้วเติม I E R easier นะครับ นะ ง่ายไหมแค่นี้เอง ถ้าเจอตัว y ข้างหลังนะครับ ตัวธรรมดาก็ตัวที่ไม่มี y อยู่ข้างหลังก็เติม er เข้าข้างหลังเลยครับ ง่ายๆนะครับ นี่คือการทวนนะครับ ครั้งที่3แล้วนะ ส่วนการใช้ more นะครับ เราจะใช้กับคำที่มี3พยางค์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น more beautiful beautiful มี 3 พยางค์ใช่ไหมครับ beautiful นะครับ beautiful 3 พยางค์หรือ difficult difficult เป็น more difficult นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่าง 2 สิ่ง 2 อัน 2 อย่างแล้วมันมี 3 พยางค์ดูคำ adjective นั้นถ้ามี 3 พยางค์ปุ๊บ ให้นักเรียนนะครับ เติม more ข้างหน้าได้เลยนะครับนะส่วนขั้นสุดนะครับ ขั้นสุดท้ายหรือขั้นที่สุดแล้ว อะไรที่มันเป็นที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพื่อนคนนี้สูงที่สุดในห้องนะครับ คนที่สูงที่สุดในห้องน่าจะมีคนเดียวใช่ไหมครับนะหรือภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยครับมันสูงสุดใช่ไหมครับ หรือ แม่น้ำที่มีความยาวมากที่สุดในโลกเนี่ยครับ แม่น้ำไนล์ครับ ใช่ไหมนะเหมือนกัน อันเนี้ยกรณีเดียวกันเลยครับ เมื่อกี้เติม er ใช่ไหมครับ ขั้นกว่านะ แต่พอเป็นขั้นที่สุดอะไรที่มันเป็นที่สุดแล้วอ่ะ ให้เติม est ไว้ข้างหลังคำเลยครับนะยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างประโยคนะครับ ประธานตามด้วย verb to be ตามด้วยสำคัญครับ ต้องมี the นะครับ ต้องมี the เพื่อบอกว่ามันเป็นที่สุด บางคนไม่ใส่ the มาเป็นไงครับ ผิดเลยใช่ไหมครับ ในแบบฝึกหัดอ่ะ ดูดีๆนะครับยกตัวอย่างเช่น I'm the richest person in this town. I'm the richest person in this town. โครงสร้างประโยคนะครับ I เป็นประธาน am เป็น verb to be แล้วตามด้วย the นะครับ the มาแล้วเนี่ยเห็นไหม the แล้วตามด้วย adjective ที่เติม est นะครับ เพื่อเป็นการบอกที่สุดนะครับ ฉันเป็นคนรวยที่สุดในเมืองนี้นะครับนะอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ การที่จะบอกว่า เป็นที่สุดนะครับ แบบแรกให้ดู 1-2 พยางค์นะครับคำเนี่ยมันจะบอกเองนะครับ โครงสร้างประโยคต้องมี the และตามด้วยคำ adjective ที่มี 1-2 พยางค์แล้วเติม est ยกตัวอย่างเช่น the greatest นะครับ great มีกี่พยางค์ครับ great ก็พยางค์เดียวนะครับ แล้วเติม est เข้าไปให้มันได้เลย the greatest นะครับ หรือ The tallest นะครับ tall มีกี่พยางค์ครับ tall พยางค์เดียว เติม est ให้มันเลย สูงที่สุดนะครับ ในกรณีนี้ ถ้ามีตัว y อยู่ข้างหลัง ใช้หลักการเดียวกับ er เมื่อกี้แหละครับ นะ ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ไหน ลองดูซิครูอยากลองวัดความรู้นิดนึง หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้เลย เอื้อมพร เอื้อมพร เอื้อมพรอยู่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
pretty pretty นะครับ
แบบ เด็ก
เอื้อมพร
ฮะ
pretty จะได้เป็นคำว่าอะไรครับ ได้ไหม
ไม่รู้อะครู
เป็นขั้นที่สุดนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ เดี๋ยวนะ เน็ต PRTTIEST
เดี๋ยวนะ P R E T T แล้วอะไรนะ
T I
I
I
E
E S T
S T ถูกต้องครับ prettiest นะครับ prettiest นะครับ นะ ถูกต้อง เอื้อมพรเก่งมากนะครับ ใช้ได้นะครับ prettiest นะครับ แปลว่า สวยที่สุดนะครับ สวยที่สุด ลองดูแชมป์แชมป์ได้ไหมคำนี้
ครับ
แชมป์คำนี้ครับ
อ่าไม่รู้ครับครู
แปลว่าอะไรครับ
Lazy lazy ผมอ่านได้แต่ผมแปลไม่ได้
<laughs>
ใช่ไหม
ถูกครับ
ไม่รู้
มีนา มีนา มีนาไปไหนละ
ฮะครู
คำนี้ครับ อ่านว่าอะไร
คำไหนคำไหน
เนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
Lazy เหรอ
แปลว่า
ขี้เกียจเหรอครู
ถูกต้อง ขี้เกียจนะแชมป์ <laughs> เปลี่ยน lazy เป็นขั้นสุดให้ครูหน่อยครับ มีนาเปลี่ยนขั้นสุดของ lazy ให้ครูหน่อยครับ เขียนได้ไหม
LAZ แล้วก็ IEST เหรอ
L A Z I E S T ถูกต้องครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ หลักการก็มีอยู่ว่า ตัด y ออกนะครับ ตัด y ออกใส่ i แล้วเติม est แค่นั้นแหละครับ บางคนผิดนะครับ พอดีทำมาคุณสังเกตดูนะครับ ถ้ามี y อยู่ตัวสุดท้ายให้ตัด y ออกเติม iest ได้เลยครับนะ ข้อสุดท้ายนะครับ การใส่ most นะครับ the most เราจะใช้ในกรณีที่มันมี 3 พยางค์ขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น the most expensive expensive 3 พยางค์ชัดเจนใช่ไหมครับ the most expensive 3 พยางค์นะ 3 พยางค์เราใส่ the most ไปได้เลยครับ แพงที่สุดนะครับ แพงที่สุด หรือ the most important important แปลว่าสำคัญนะครับ พอใส่ the most ไปก็กลายเป็น the most important สำคัญที่สุดนะครับนะโอเค เดี๋ยวครูจะทำเอกสารให้นะครับ อันเนี้ยให้ลองเอาไปดูซิแบบย่อๆอย่างเงี้ย จะเข้าใจไหมนะ จริงๆจะให้จดลงสมุดเลยนะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเปิดกล้องมาหน่อย เดี๋ยวจะสั่งงานแล้วเปิดกล้องหน่อยครับไปไหนกันหมดแล้ว ใครยังมีขั้นตอนที่ไม่เข้าใจอะไรมั่งไหมครับเนี่ยช่วงเนี้ยเอื้อมพรเปิดกล้องหน่อยจีจ้าวรัญญา จัญญาพรการก้าวไอซ์ณัฐชัยณภัทรมด เมฟอร์ด เบส จีจ้า เพ็ญนภา มีนา จัญญพรไอซ์ การก้าว เปิดกล้องได้แล้วแชมป์เปิดกล้องแล้วเนี่ย
บ้านผมมืดตึบแหละ
เมย์อยู่ไหม ฟอร์ดมัวเล่นเกมเปล่า ให้ขยับตัวจนกว่าจะโอเคอะจีจ้าเห็นอะไร จีจ้าไม่เห็นอะไรเลยอะจีจ้า เดี๋ยวจะนับแล้วนะครับ ฟอร์ดไปไหน มีนาไปไหนแล้ว นับนะครับ 1 2โอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมีแบบฝึกหัดที่ 5 เป็น comparison ที่ 3 นะครับ นะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 5 นะ ให้ลองไปทำนะครับ มี 10 คะแนนเต็มนะครับ นะ ดูซิจะได้เต็มกันไหมนะครับ นะ ใครมีคำถามไหมครับ จะจบการเรียนแล้ว จ๊าบทำงานส่งบ้างนะครับ
ก็เพิ่งส่งไปแล้วครูแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
มันต้องขึ้นดีครับ
ส่งไปทั้งสองงานแล้วอ่ะครู
มันต้องขึ้นดีครับ ได้ดูหรือเปล่าว่าเขาส่งกันยังไง
ดูครู
ดูครูเหรอ
ผมส่งไปทั้งสองงานไม่ขึ้นทั้งสองงานเลยอ่ะ
ดูนะครับ วิธีการทำส่ง ครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย ครูจะให้งานนี้ไปทำนะ พอทำเสร็จปุ๊บ ให้กด finish ครูกด finish แล้วจ้าบทำไงต่อ
กดรูปซองจดหมายอะครู
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็เขียนชื่อเลขที่แล้วก็เขียน English ครับครู
แล้วไงต่อ
มองไม่เห็นนะครู
ใส่ key code อ่ะ key code ไปก๊อปมา อย่าลืมว่าการก๊อปมานะครับ มันจะมีการเคาะหรือการเว้นวรรคอยู่1ครั้งนะ เวลา เสร็จแล้วจ๊อบก๊อปคำมาวางปุ๊บให้ลบ1ทีอะไรเงี้ย นะ ถ้ามันมีการเว้นวรรคนะครับ นะ มันอาจจะเว้นวรรคหน้าหรือเว้นวรรคหลังก็ได้นะครับ มันเลยไม่ถึงครูนะครับ
เฮ้ย
นะครับ คนอื่นเข้าใจไหมครับ คนที่ยังไม่มีคะแนนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เดี๋ยวครูไปสร้างโน้ตไว้ก่อน
เฮ้ย
ทำโน้ตไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้ว่างานที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับ คืออะไร โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
พวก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 
งานที่5มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ใครที่ไม่ทันงานไหนให้ไปกดดูนะครับเดี๋ยวในโน้ตนะครับในโน้ตนะ โน้ตกลุ่มอะครับ อันที่1ก็ขึ้นตรงนี้อันที่2ที่3ที่4จนที่5แล้วนะครับเราจะมี5งานแล้วนะครับ